นี่นะคะคือที่พักของ Outrigger laguna phuket นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมี ชุดคลุมอาบน้ำให้นะคะ1ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมี2ตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีรองเท้าแตะ2คู่สำหรับพัก2คน มีตู้เซฟให้ด้วยนะคะสำหรับการมีของมีค่า
Okay.
แล้วก็มีเตารีดและที่รองเตารีด มีที่รองเตารีดด้วยคือ Amazing เวอร์ คือมีที่รองเตารีดด้วย มีเตารีดนี่คือโหดแล้ว แล้วก็มี เห็นว่ามีอะไรนะ ไดร์เป่าผม อันนี้ก็มีอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้มีร่มให้ด้วยนะคะ ในหลืบนี้ ตรงนี้ก็จะมีไวน์ให้จิบเบาๆ มีอะไรนะนี่ อันนี้ก็คือเป็นของเพิ่มเติมนะคะ ที่ต้องเสียเงิน แล้วก็ภายในตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นนะคะ ที่เห็นสีๆนี้ก็คือเสียตังค์นะคะ ไม่เสียตังค์ก็คือโฟร์โมสเท่านั้นนะคะ กับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ชากาแฟก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเครื่อง อ๋อ มืดไปเนี่ย ที่ทำน้ำร้อนให้นะคะ นี่ที่ทำน้ำร้อน แล้วก็ อันนี้เป็นแก้วไวน์นะคะ แล้วก็ชุดทำชากาแฟนะคะ อันนี้เป็นของของเรานะคะ มั่วๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทีวีนะคะ แล้วก็มีที่นั่งเบาๆตรงนี้นะคะ นี่คือระเบียงนะคะ เปิดออกไปก็คือ จะเห็นทะเลเลยเห็นไหมคะ ตรงนั้นก็คือทะเลนะคะ และก็ตรงนี้นะคะจะมีที่นั่งขันโตกเบาๆนะคะ ให้กิน อะไรสักอย่างก็คือที่นั่งแบบเว่อร์ๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ชมวิวได้นะคะเงียบก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นวิวข้างนอกนะคะ หัวเตียงบริเวณหัวเตียงตรงนี้นะคะ ก็จะ มีโคมไฟมีโทรศัพท์นั่นนู่นนี่นะคะอันนี้เป็นกระจกแบบใหญ่ๆนะคะส่องได้แบบตาแตกเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเตียงนอน2ที่นะคะ แล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำแม่เพิ่งไปขี้ไว้หรือเปล่าคะ <laughs> ก็จะมีชุดคุณอาบน้ำที่บอกไปนะคะ อันนี้อ่างล้างมือนะคะ มีน้ำฟรี2ขวดต่อวันนะคะ สามารถแจ้งเขาได้นะคะ ถ้าหมด แล้วก็ประมาณนี้ นี่ก็ standard โรงแรมทั่วไปนะคะ ตึงตึงตึง มีผ้าเช็ดตัวนะคะ นี่เป็นห้องส้วมนะคะ ห้องส้วมกับห้องน้ำแยกกันนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องส้วมแบบเบาๆกรุบกริบนั่งนะคะ แล้วก็มีประตูปิด ตรงนี้เป็นตรงอาบน้ำก็จะมีความ slope มีความลงบันได แล้วก็จะเป็น slope ให้เล่นสไลเดอร์หรอหรือยังไงนะคะ แล้วก็เป็นฝักบัวตรงนี้นะคะ คือกระจกในห้องนี้เยอะเวอร์เลย ก็จะประมาณนี้สำหรับห้องพักของ Outrigger Laguna นะคะ เฮ้ย เบื่อคุณแม่เหลือเกิน ไปแล้วค่ะ
ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวเดินเล่นริมชายหาดก่อนนะคะ ใครว่างก็ตามมาเลยนะคะ
A little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a slurpee. Snow cone chili, get it free like Willy.